ค่ะสวัสดีค่ะดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะนี่นะคะ เป็นผลงานที่ดาวกำลังทำอยู่นะคะเป็นเพื่อน เป็นเสื้อต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบยาวๆก็ประมาณนี้ก็กำลังสวยนะคะเพื่อนๆแต่ตัวนี้รอบอกใหญ่นะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง นิ้วนะคะเพื่อนๆแต่ตัวจริงดาวตัวแค่นี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แต่ตัวเสื้อคือเขาจะใหญ่กว่าตัวดาวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เอามาใส่ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะคะ คอเสื้อก็จะเป็นคอปาดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่เสื้อเสร็จนะคะ จะมีระบายตรงแขนแล้วก็ตรงชายเสื้อด้านล่างนะคะเพื่อนๆส่วนคลิปวิธีการถักก็ลองกดเข้าไปดูในช่องของดาวได้เลยนะคะ ชื่อดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะ ให้ดูคลิปเสื้อตัวสีขาวนะคะ เป็นเสื้อต่อดอกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆฝากติชมผลงานด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ